สวัสดีค่ะป้อมนะคะ วันนี้จะมาทำพิซซ่า ง่ายๆสไตล์แบบป้าอ้อมนะคะ แต่เราก็ใช้แป้งเพสลีย์นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ป้าจะใช้แป้งอันนี้นะคะ ซื้อมาจากเทสโก้นะคะ แป้งอันนี้เขาก็ใช้ทำ sausage roll ทำทาร์ตทำพายทำอะไรได้หลายอย่างนะคะ แต่มันไม่ใช่แป้งพิซซ่าโดยจริงนะคะ แต่ป้าจะชอบแป้งอันนี้ทำพิซซ่าออกมาแป้งมันบาง แล้วมันกรอบมันจะไม่เหมือนแป้งพิซซ่าของที่ร้านพิซซ่าจริงๆ อันนี้จะอร่อยกว่านะคะ ลองเอามาดัดแปลงนะคะ มันจะง่ายด้วยนะคะ แป้งมันจะเป็นสี่เหลี่ยม แต่เราจะมาปั้นให้มันกลมเหมือนกับถาดพิซซ่าเลยนะคะ ป้าก็จะไม่มีอะไรมาก เพราะว่าจะใส่แค่ที่ขาดไม่ได้คือซอสมะเขือเทศของเขานะคะ แล้วก็ป้าจะใส่เบคอนหน่อยนึง แล้วก็ปูอัดหอมใหญ่เราเอามาเจียว เบคอนเราต้องเอาไปเจียวให้สุกก่อนนะคะ แล้วก็มีเห็ดกับมะเขือเทศเราไม่ต้องไปทำอะไรนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาโรย ขาดไม่ได้อีกอย่างก็คือซีชีสนะคะ เดี๋ยวจะมาเจียวหอมก่อนนะคะ เจียวหอมใหญ่ ไม่เจียวหอมใหญ่เราจะเจียวไอ้นี่ก่อนดีกว่า เจียวไอ้เบคอน เพราะว่าเจียวเบคอนเสร็จแล้วค่อยตามด้วยหอมใหญ่ไม่ต้องใส่เยอะเราใส่โรยๆ เพราะว่าถ้าใส่เยอะมันจะเค็มเกินไปเบคอนเพราะเบคอนมันมีรสเค็ม และอีกอย่างนึงชีสมันก็มีรสเค็ม เราไม่ต้องไปแต่งเติมอะไรเลย เดี๋ยวก็จะมาเจียวให้เหลืองก่อนแล้วก็ค่อยเอาหัวใหญ่ไปเจียวพอเหลืองหน่อยเดี๋ยวก็จะเอามาพักเก็บไว้ก่อนเสียงเครื่องดูดฝุ่น เสียงเครื่องดูดฟันมันจะดัง เหลืองแล้วเดี๋ยวเรามาตักใส่จานไว้พักไว้ใส่จานพักไว้ก่อนที่เหลือก็จะเจียวหอมต่อเลย มาเจียวต่อเลย ไอ้พวกนี้เราทำให้สุกก่อนมันจะแข็งเวลาเราไปอบแค่25 นาที กลัวมันจะไม่เหลืองถ้าเรามาเจียวก่อนมันจะง่ายค่ะ ถ้าเราไปอบทั้งดิบๆเนี่ยมันจะไม่หอม ก็เจียวพอหอมแล้วเราก็เอามาพักใส่ถ้วยไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเอาแป้งมาใส่ถาด แป้งเชอร์เพสรี่นี่นะคะหาซื้อง่ายอยู่เทสโก้ ราคาก็ปอนด์50 p เนี่ยนะคะ มันทำได้หลายอย่างเข้าไป search ใน ที่เห็นนะ sausage roll นะเขานิยมทำ มีหลายอย่างนะคะที่ทำได้ แต่เขาไม่ได้บอกว่าทำพิซซ่าได้ แต่ป้าเอามา ทำพิซซ่า แป้งมันจะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยม แต่เราก็จะมาตัดมาแปะมาเติมให้มันกลม ตรงที่ตัดมาเราก็มาใส่ ตรงที่มันขาด แป้งมาเติม แป้งมาเติมอีกตรงที่มันขาด เราก็มาทำให้มันกลมแบบนี้นะคะ มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ แต่ถ้าหน้านะเราจะใส่หน้าไหนก็ได้แล้วแต่เราชอบ ขั้นแรกเลยก็ต้อง เอามะเขือเทศมาโรยหน้าก่อน เหมือนพิซซ่าทั่วไปไม่ต้องใส่เยอะนะคะมะเขือเทศ เพราะแป้งมันบางมาก ทาบางๆ ถ้าใส่เยอะแล้วมันจะแฉะ ทาบางๆ เราจะใส่แฮมใส่อะไรก็ได้แล้วแต่เรา แป้งมันบางแล้วมันใส่มะเขือเทศเข้าน้ำมะเขือเทศไปเยอะแล้วมันจะ นั่นเลย เดี๋ยวเปิดไฟเอาไว้ก่อนแล้วกัน ให้มันร้อน เราก็เอาหอม อะไรโรยเข้าไปก่อนก็ได้นะคะแล้วแต่สะดวก หอมใหญ่ หอมใหญ่เจียวให้มันหอมหน่อย จะได้มีกลิ่นถ้าคนไม่กินก็ไม่ต้องใส่ แล้วแต่ อันนี้ก็ ป้าใส่เบคอนให้มันมีรสหน่อยนึง ไม่ต้องใส่เยอะนะเบคอนเพราะว่าเดี๋ยวไปบวกกับชีสอีกเดี๋ยวจะกินเค็ม เกินไปใส่หน่อยเดียว แล้วก็เห็ด แล้วแต่ฝีมือการแต่งนะคะป้าก็จะแต่งแบบ บ้านๆนะคะใส่เห็ด โรยหน้าเข้าไป เห็ดโรยหน้าเข้าไปแล้วก็ เยอะน้อยก็แล้วแต่เราชอบนะเห็ด แล้วก็ตอนนี้ก็มะเขือเทศ มะเขือเทศลูกเล็กลูกใหญ่แล้วแต่ใครมีก็ใส่ วันนี้ป้ามี ใส่ฟั่มหัวดี จะได้ไหม ป้ามีลูกเล็กป้าก็ใส่ลูกเล็ก แล้วแต่คนชอบ แต่ป้าจะไม่ค่อยซีเรียสอะไรมีที่บ้านป้าก็จะใส่ไป นะคะ ไม่ค่อยกะเกณฑ์ว่าจะต้องใส่นั่นใส่นี่อะไรมีที่บ้านในตู้เย็นเปิดมีมา ก็ใส่เลย เพราะเราไปกะเกณฑ์มากแล้วอย่าเราไปเปลืองงบประมาณการใช้จ่ายเยอะ ตอนนี้ยุคโควิดหาเงินยากอยู่นะคะ มีอะไรก็ใส่ใส่กินเองนะคะรสชาติออกมาก็ แซ่บอีหลีเด้อสิบอกให้ ก็ใส่ปูอัด วันนั้นกินหมูกระทะปูอัดเหลือ ถ้าไม่ชอบปูอัดก็ใส่อย่างอื่น ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือชีส ตัวเอกของเรื่องนี้เรื่องพิซซ่าก็คือชีสนะคะ ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อย ชีสไม่จำกัด ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อย ใส่หมดเลยมันเหลืออยู่หน่อย เพราะว่ามันเหลือเพราะว่าซื้อมาหลายวันแล้ว เหลือไปเดี๋ยวมันก็จะเสีย พอโรยแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเข้าไปอบแล้วว่า เดี๋ยวเข้าไปอบแล้วจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงก็จะมาดูกันอีกทีนะคะ อบมาเสร็จมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาเติมหน้า ตอนนี้พิซซ่าก็เสร็จแล้ว มันไม่ใช่แป้งพิซซ่านะแต่แป้งอันนี้จะอร่อยกับพิซซ่านะสำหรับคนชอบนะคะเพสลีนะคะ ทำง่ายๆนะคะลองเอามาทำกินเองนะคะ ตอนนี้เราก็จะมากินกันนะคะ ลองไปทำกินกันนะคะ